ครับผมนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น คลิปอัปเดตนะครับ ครับเป็นการจัดส่งนะครับล็อตแรกนะครับของปีนะครับ นี่ครับสำหรับการจัดส่งนะครับก็จะใช้ บริการนะครับทาง พี่ไปรษณีย์สุดหล่อนะครับ พิกัดส่งอยู่อำเภอโพไซนะครับจังหวัดอุบลราชธานี นะครับเป็นบริการส่งฮอดที่ฮอดบ้านนะครับ ครับล็อตแรกนะครับสำหรับน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด นะครับ อ่ายี่สิบห้ากระสอบนะครับ ครับเซตไว้สามสิบนะครับเอามาได้ยี่สิบห้ากระสอบ นะครับก็จะไปหลากหลายจังหวัดนะครับ ครับตอนนี้กำลัง ทำการจัดส่งอยู่นะครับจะเป็น งานจัดส่งนะครับ ของระบบไปรษณีย์ไทยนะครับเป็นบริการ ใหม่นะครับที่ นำส่งนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทาง นะครับนี่ครับ ก็หลายคนหลายท่านก็ยังบ่ทันฮู้นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับการจัดส่งของนะครับ ครับ นี่เป็น น่านห้าเก้านะครับเบอร์สิบแปดนะครับ นี่ครับทำการจัดส่งให้นะครับสำหรับลูกค้าพี่น้องนะครับที่ สั่งจองเข้ามานะครับ ก็ทยอยส่งนะครับตามลำดับนะครับ ตอนนี้ไปอยู่ที่ ยี่สิบห้ากระสอบนะครับ สำหรับล็อตแรกนะครับมีเพิ่นสั่งจอง มาเอานะครับ ห้ากระสอบนะครับ นี่ครับ ล็อตแรกนะครับน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับสำหรับพี่น้องที่สั่งจองมานะครับก่อนจัดส่งผมจะโทรหานะครับ ก่อนจัดส่งนะครับ แม่นสิจ่ายต้นทางหรือว่าปลายทางนะครับก็จะโทรแจ้งก่อนนะครับว่า จะส่งของให้นะครับอันนี้คือ วิธีการนะครับก่อนจะจัดส่งของนะครับผมจะโทรหาพี่น้องก่อนมือหนึง นะครับจะแจ้งว่า จะส่งเข้าให้เด้อนะครับเช็คจำนวนว่าพี่น้องสั่ง มากระสอบสองกระสอบตรงกันบ่นะครับ เบอร์โทรสามารถติดต่อได้บ่นะครับพี่น้องหลายคนหลายท่าน บางคนบางท่านก็อยากจะจ่ายปลายทางโอนต้นทางนะครับก็เลือกเอานะครับถ้าโอนต้นทางก็จะประหยัดไปร้อยหนึ่ง นะครับสำหรับการโอนต้นทางนะครับก็ ให้ติดต่อทางทางแชทนะครับทางเขาทางเพจหมิงพันธุ์ข้าวนะครับทักมานะครับผมก็จะส่งเลขที่บัญชีให้ นะครับพี่น้องก็ส่ง สลิปโอนมานะครับ หลักการผมจะส่งใบเสร็จนะครับให้พี่น้องนะครับนั่นคือถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ การจัดส่ง โอนไปโอนต้นทางนะครับส่วนพี่น้องจะโอนไปทางกะถ้าจ่ายหน้าบ้านเลยนะครับ สำหรับน่านห้าเก้านะครับเบอร์สิบแปดนะครับ รวมค่าจัดส่งนะครับถึงหน้าบ้านอยู่ที่เก้าร้อยยี่สิบบาทนะครับ
เราบริการส่งว่าวด้วยนะครับ
นี่ครับเพื่อนมีการบริการส่งวาวนำนะครับ นี่ครับไปรษณีย์สุดหล่อนะครับ ครับนี่เป็นอีกหนึ่งบริการนะครับพี่น้องท่านใดที่ มีพัสดุเป็นกระสอบนะครับก็ติดต่อได้นะครับ ครับสำหรับ ไปรษณีย์ไทยอ่านะครับท่านมีจำนวนนะครับเพิ่นก็ไปรับได้นะครับจริงๆเพิ่นก็จะไปรับนะครับอยู่บ้านนะครับแต่ว่าพอดี เอ่อมีภารกิจที่ต้องมาอ่าคุยนำนะครับ ครับเพราะว่าเป็นการจัดส่ง รอบแรกของปี นะครับ นี่ครับสำหรับคิวต่อไปนะครับก็จะเป็น น่านห้าเก้ารอบที่สองนะครับที่ มีพี่น้องจองเข้ามานะครับแล้วก็ขอแบ่งปัน นะครับก็จะมีเหลืออยู่บ่หลายนะครับก็จะเป็นอีกเที่ยวหนึ่ง นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น ขอขอยี่สิบสี่นะครับหรือว่าสกลเจ็ดสอง นะครับคิวต่อไป แล้วก็จะเป็นข้าวเหนียวกีบเดียวนะครับข้าวเหนียวกีบเดียวกะหมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับแล้วก็จะตามด้วยข้าวหอมสยาม นะครับปิดท้ายด้วย ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์นะครับสำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์ก็จะจัดส่งรอบแรกประมาณ หลังวันที่สิบธันวานะครับรอบต่อไปก็จะเป็นวันที่สิบห้า นะครับแล้วก็จะยี่สิบห้าตามมานะครับ สำหรับ ขั้นตอนการจัดส่งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือ ล็อตแรกนะครับของปี นะครับผมกราบขอบพระคุณ นะครับอีพออีเม เอฟ ซี หมิงพันเขาทุกคนทุกท่านนะครับลุงอาปานาบาวนะครับที่ให้กำลังใจ นะครับมีน้ำใจเมตตานะครับหมิงพันเขาโดยดี เสมอมานะครับตลอดเก้าปีที่ผ่านมาก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับ ครับสินค้านะครับ หอนบ้านนะครับจังจ่ายเงินนะครับสำหรับล็อตนี้ นะครับสำหรับพี่น้องที่จะโอนต้นทางก็ ติดต่อได้สองทางแชทนะครับ สองทางแชทอย่างเดียวนะครับเพราะว่าผมจะส่ง เลขที่บัญชีให้แล้วก็ ท่านโอนเงินแล้วก็จะส่งสลิปกลับมาให้ผม นะครับ ก็จะ มีกติกาประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ กราบขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือล็อตแรกนะครับ ก็จะซาแน่ครับซาแน่นะครับแต่ว่าก็ ท่านใดที่โทรมานะครับหรือว่าทักมาจองนะครับรับรองได้ทุกคน นะครับที่ได้คุยกันได้ทักกันนะครับได้ทุกคน นะครับส่วนพี่น้องท่านใดที่สั่งจองทางเพจ ทาง YouTube นะครับตัวนั้นจะขออนุญาตนะครับขออนุญาต เป็นการให้ความสนใจซื่อๆนะครับ นะครับเพราะว่าผมบ่ได้เข้าไปเบิ่ง นะครับเรากะมันบ่ได้แจ้งชื่อที่อยู่ รายละเอียดต่างๆนะครับนั่นก็ถือว่า เป็นการให้ความสนใจซื่อๆนะครับสำหรับการสั่งจองก็คือ ติดต่อทางเบอร์นะครับศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้า นะครับศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้า เราก็ทางเพจนะครับหมิงพันข้าวนะครับ ก็จะสั่งจองได้สองช่องทาง นะครับส่วนช่องทาง YouTube นะครับพี่น้องที่เบิ่งอยู่นะครับการรบกวนนะครับ ทักมาทางเพจหรือว่าโทรมานะครับขออนุญาตรับสองช่องทาง นะครับผม โอเคนะครับสำหรับกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ